ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวในส่วนของปืนใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในซีซั่นที่ 5 นะ ปืนกระบอกแรกนะครับผมก็เป็นปืน sg550 นะครับ กระบอกที่ 2 ก็จะเป็น G3 นะครับ โดยทั้งสองปืนนี้นะครับก็จะถูกเพิ่มเข้ามาเนาะในซีซั่นที่ 5 เป็น Assault Rifle นะครับ มีแค่ 2 กระบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวแรกก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวรีวิวของแต่งก่อนนะโอเค magazine นะครับจะใส่ได้แค่ 20 กับ 30 นัด handguard นะครับตัว handguard เนี่ย อันเนี้ยเพิ่งถูกเพิ่มเข้ามานะครับตัวปืนกับตัว handguard ไม่ได้ถูกเพิ่มมาตั้งแต่แรกนะเนี่ย รู้สึกว่าจะมีแค่อันนี้มั้ง ตอนแรกที่เพิ่มมากับตัวปืนเลย แต่หลังๆมาเนี่ยมันเพิ่ม ตัว handguard สั้นมานะครับเพื่อมาลบจุดด้อยก็คือเล็งช้านะ ก็จะมีตัว handguard สั้น ที่ถูกเพิ่มมาใหม่ บาเรลเหมือนกัน พานท้ายนะครับก็จะแต่งได้แค่อันเดียวนะ ตัวด้ามจับก็จะแต่งไม่ได้เลย ใส่ได้แค่อันเดิม scope ก็ใส่ได้ทุกอัน ของแต่งก็จะแต่งได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็นิยมเป็นแต่งสั้นนะครับเพราะว่าตัวปืนมันเล็งช้าอยู่แล้วนะ โดยปืนนี้นะครับข้อเสียหลักๆของมันเลยเนี่ยคือการที่มันเล็งช้านะครับผมเล็งช้ากระสุนน้อย กระสุนเนี่ยมีแค่30นัด กับ20นัดไม่มี50ไม่มี40ไม่มี60ทำให้เป็นอีกหนึ่งปืนที่ เซิร์ฟจีนเนี่ยไม่นิยมเล่นกันเลยก็ว่าได้นะ ทำให้เป็น Assault Rifle ที่แบบ คนเล่นน้อยมากนะครับแต่ผมมองว่ารูปทรงอ่ะมันเท่อยู่และอีกอย่างที่มัน สำคัญเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนไม่เล่นเลยเนี่ยก็คือเป็นในส่วนของการ reload ที่ค่อนข้างที่จะช้านะครับ ปืนเนี้ย reload ช้ามากกว่ามันจะแบบสับปุ๊บดึงก็แม็กออกอะแล้วยัดเข้าไปใหม่ โคตรช้านะ เลยเป็นอีกหนึ่งปืนที่ไม่มีใครเล่นนะ โอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดตัวปืนนะครับความเร็วเริ่มต้นของปากกระบอกปืนจะอยู่ที่905นะครับโหมดการยิงนะครับจะมีโหมดอัตโนมัติและกึ่งอัตโนมัตินะอัตราการลั่นกระสุนนะครับจะอยู่ที่700นัดต่อนาทีน้ำหนักนะครับจะอยู่ที่5กิโลนะครับ ขนาดกระสุนที่ใช้นะครับจะเป็น 5.56 x 45 มมนะครับและเป็นปืน function fire หรือปืนไฟแหละ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ G3 ตัว G3 เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่โดน nerf เหมือนกันนะครับ nerf ความไวในการ nerf อัตราลั่นกระสุน ก็เหมือนกันนะครับได้เพิ่มของแต่งใหม่เป็น magazine ซึ่งไม่รู้ว่าจะเพิ่มมาทำไม2อันนะ ของแต่งก็จะประมาณนี้นะครับ นะ ตัว handguard นี่ก็ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่เยอะเลยนะ แต่ผมจะแต่งให้ดูนะ แต่งได้ประมาณไหน เนี่ยพานท้ายก็ถูกเพิ่มมาใหม่ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ2ตัวนี้ หรือไม่ก็2ตัวนี้ แต่น่าจะ2ตัวนี้ ด้ามจับก็มีอันนี้นะ ตัวปืนนี้นะครับอัตราลั่นเนี่ยมันน้อยเนี่ย ทำให้ระยะการยิงนะ ยิงไกลเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยได้ <laughs> ยิงไกลเนี่ยมันไม่ค่อยไหวนะครับเพราะว่า อัตราลั่นมันช้าครับยิงคนวิ่งอยู่มันก็ยิงไม่ทัน กลางๆอะพอได้ ใครที่ไม่ได้เล่นไจโรปืนนี้เนี่ย ก็คุมไหวนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับปืน G3 รายละเอียดตัวปืนนะครับเดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดของตัวปืน G3 นะครับผมความเร็วปากกระบอกปืนจะอยู่ที่790โหมดการยิงจะมีโหมดอัตโนมัติและกึ่งอัตโนมัติอัตราลั่นกระสุนนะครับจะอยู่ที่520นัดต่อนาทีซึ่งโดน nerf นะครับผมปืนนี้ ให้เหลือเท่านี้เลยนะครับการควบคุมแรงดีดแนวนอนจะอยู่ที่27การควบคุมแรงดีดแนวตั้งจะอยู่ที่53การควบคุม hip fire จะอยู่ที่65ระยะหวังผลจะอยู่ที่80เมตรความไวในการเล็งจะอยู่ที่55น้ำหนักจะอยู่ที่ 5.26 กิโลนะครับผมกระสุนที่ใช้จะเป็น 7.62 x51 ก็คือกระสุนเดียวกันกับ FOR นะครับผมโดยมันก็จะมีบอกขนาดทรงขนาดไซส์เนาะไซส์ X ก็5ไซส์ Y ก็2แต่ข้อมูลตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่า มันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ แต่อาจจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เอาไว้ใช้ CQB ในตึกหรือเปล่านะ แต่ปืนนี้มันก็ไม่เหมาะเท่าไหร่ความแม่นยำนะครับ จะอยู่ที่38นะ ลืมบอกไปขออภัยด้วยนะครับ โดยปืน G3 นะครับก็เป็นปืนฝ่ายเช่นเดียวกันนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ gunplay ของตัวปืนทั้งสองกันเลยดีกว่านะครับ
你舔你的，我舔我的。有人。我操！感谢兄弟给我补，他们要上来了，估计。
วิ่งไปนี่นะครับ ตัว แดงมีตัวครับ ผมยิงล้มตัวครับ
สอยสอย